สวัสดีครับ สวัสดี FC จอห์นนี่มือปราบทุกท่านนะครับ วันนี้เข้ามาฝากช่องนะครับ น้องชายทั้งสองคนนะครับกลมแบนจอห์นนี่มิวสิกนะครับเนาะน้องไส้หลามาใหม่นะครับชุมงานทีมงานมาใส่อีก มาทักทายหน่อยมึง
ครับสวัสดีครับผมกรมครับ สวัสดีครับผมแบนนะครับผม
เจ้าหมกได้กลมเจ้าหมกได้แบนมึงเอาด้วยพี่น้อง <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ มาในฐานะมือน้ำนะครับ แต่อนาคตไม่แน่อาจจะเป็นศิลปินฝาแฝดดูโอนะครับเพชรเม็ดใหม่เม็ดใหม่อีกหนึ่งเพชรนะครับ ของทางค่ายจอห์นนี่มิวสิกกับเป็นได้อยู่ที่กำลังใจของพี่น้องเฮานะครับเนาะครับ ตอนนี้อยู่ทงหน้า ผมหัวแต่ฝืนเมื่อยหลายครับมื้อนี้แต่น้องไส้สองเอ้ยมึงแล้วหรอบ่เวียนเฮ้ย
เรียบร้อยครับ
มื้อนี้มึงเฮ็ดน้ำไก่แล้วนางมานั่งนี่มานั่งนี่เห็นกูสอนดิอยู่อำเภอไหนก่อนมาได้ไส ย้อนแสงว่า
ได้อยู่ได้อยู่
กล้องมาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวเสียงไม่เข้า อยู่มาจากไส
มาจากเลยครับ
ร้อยเอ็ดพี่น้องทางร้อยเอ็ดคอมเมนต์เล็กซีมาเนี่ยนะครับอำเภอ
เกษตรวิสัยครับ
เกษตรวิสัยนะครับตำบล
ผู้กสิงครับผม
พี่น้องทางกูกาสิงห์นะครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้กรมกับแบนเลยนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องนี้หน่อยนะฮะกรมแบนจอห์นนี่มิวสิกนะครับ ช่องใหม่ของทางค่ายจอห์นนี่มิวสิกไอจอห์นนี่เปิดให้นะครับ ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจ ว่าแต่กูถ่ายคลิปนี่โทรศัพท์นี่ดังตลอดเลยแม่นนี่ นะครับ มือเศร้าเฮ็ดน้ำใกล้จะอีกโตเลย
10กว่าอยู่ครับ
โอ้10 กว่าโตมาทานเยี่ยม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 ตื่นในเช้าเบิ่งไก่ได้อน้องลาเด้อ
ครับผม ครับผม
ครับเอาเชิญนะครับยินดีต้อนรับนะครับมื้อนี้ผมปิด หยุดให้พนักงานนะครับมื้อนี้ครับ เพราะว่าเหนื่อยกันมาหลายวันปีใหม่นะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ไล่มาหนึ่งสัปดาห์ ผมลอยเลยเอาง่ายๆผมลอยเลยครับเมื่อยนะครับ ก็เลยหยุดให้พนักงานหยุดพักผ่อน แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมนะครับ มากราบไหว้สักการะองค์ปู่ย่าเยอะแยะนะครับ เป็นคน ร้อยเอ็ดโดยกำเนิดนะครับผมนะ
แม่ครับ
เอาครับฝาแฝดครับ สังเกตเอาละกันครับ ผู้ใดกลมผู้ใดแบนท้ายถือคอมเมนต์เล็กซี่มา <laughs> นะครับก็เดี๋ยวก็คงจะมีคลิปเรื่อยๆนะครับสองไอ้ายน้องมันนะครับสิพากันถ่ายคลิปแล้วก็บรรยากาศของการ ของฟาร์มบรรยากาศของค่ายจอห์นนี่มิวสิกบรรยากาศของฟาร์มจอห์นนี่มิวสิกนะครับเนาะโอ้บรรยากาศของสุ่มจอห์นนี่มือปราบนะครับ
ครับ
สำหรับพี่น้องเซียนไก่นะครับ add ไลน์มาคุยกับผมได้ใส่ at ด้านหน้านะครับ JONNIE 007 นะครับ JONNIE 007 นะฮะ ไปไหนมาอยู่ไอ้มวนมาหน่องอ่ะ
โอ้
สุดยอดแล้วสุดยอดหน่อยสวัสดี
มวนจวดอีดีครับ
เออกูถามเนี่ยเมื่อคืนผมมึงกลัวสิลงไปกูนอกก่อน
โอ้
เมื่อมีไผนั่งกินเนี่ยเมื่อคืน
เอมมี่
เอมมี่โอ
ครับผม้
เอมมี่
ไอ้สาจิตมา
เอมมี่กำลังจอบอยู่ครับตอนนี้เอมมี่กำลังจอบเอมมี่สาธิตมากบ่
มาครับสาธิต
สาธิต
ไอ้ม่อน
บักม่อน
ไอ้คิมลวง
บักยิ้มลวง เมาอยู่ เราขวดนึงให้ลงไปวัดอยู่
ครับผมครับผมเรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะเรียบร้อยกูว่าตัวผมมึงชัวร์คือเรา ลูกพี่ว่าสิลงไปบ่ไหวเมื่อยร้ายนอกเลยครับรับเลยรับยาวเลย รับยาวก็เลยปล่อยน้องๆมันพากันว่ากันต่อเมื่อคืนเลี้ยงนักพนักงานแล่นมาร้านกาแฟ ครับก็เลย ให้มันเหลือสมพ่อเอมมี่แต่งตัวสวย กูเขาไปเห็นในคลิปเจลินอยู่ เจลินมาถ่ายเหรอ
แม่ครับ
เอาครับกันจากไหนกันกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้น้องไส้สองน้องไส้ ย่ำเด้คนติดตามหลายหมื่นขึ้นนะครับก็อาจจะมีผลงานเพลงสักผลงานเพลงนะครับให้กับกลุ่มกับแบรนด์พ่อได้พี่น้องเขาได้ติดตามเป็นกำลังใจครับก็เร็วๆนี้วันเสาร์นี่มีออกอีก2โตไหมเนาะนโยบายลูกพี่สู้อย่างเดียว สู้มืออย่างเดียวลุยอย่างเดียว ตีอย่างเดียวตีอย่างเดียว ตีอย่าง สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องครับคนที่ถ่ายรูป
ครับผม
นะครับ กับมีโอกาสผ่านมาทางนี่ผู้สาวครับสองสาวมึงโสดวะเฮ้ยโสดวะมีคำ
โสดโสดครับผม
โสดว่าสั่นเดี๋ยว ผู้สาวครับ
ทักทายกันหน่อยนะครับ
ทักทายกันมาได้นะครับมีโอกาสกับผ่านมานะครับโสดทั้งคู่นะครับได้2-1ไม่ได้มึง2-1ไม่ได้น้องลา ครับผมกะทักทายกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับมีโอกาสผ่านมาทางทงหน้าจอนนี่อำเภอพิบูลมังสาหารกับแวะเฮ้ยมันเห็ดลาบเป็ดแซ่บๆเลยเมื่อคืนมันเห็ดลาบเป็ดสู้กินครับ ว่าไงว่าไงกลมแบนเดี๋ยวสิให้มันเห็ดให้กินดูๆเรื่อยๆอยู่ครับเอาฝากของยัง FC นะติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
ครับผมก็ขออนุญาตฝากทุกคนนะครับฝากติดตามผมกับแบรนด์น้ำเด้อทุกผู้ทุกคนเป็นกำลังใจบุกผมน้ำเด้อแมนครับผมว่างๆก็ซื้อ มีโอกาสได้อัดคลิปลงเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มีเพลงแต่งเพลงไว้ก็หลายครับเดี๋ยวให้จอนนี่เป็นคนขัดเองนะครับถ้าเพลงในมวลเพลงในไอเดี๋ยวไอแล้วก็สนับสนุนเต็มที่นะครับผมจึงได้กะฝากเป็นกำลังใจและติดตามกรมกับแบรนด์น้ำนะครับผม
ครับผมก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับเฮ้ยดูข้างหลังมีใครเนี่ยตอนนี้
ครบทีมครับทีมครับ
ว่ากันเลย
กำลังตั้งวงเลย
ว่าตัว กำลังได้น้ำทีมสาธิต
ครับผม
สวยอีหลี สวยคือเขา บุรีวันหยุดมาสั่นผมวันอยู่หันอยู่บ่
อยู่ กีตาร์พร้อมเรียบร้อย
บางนึงเบาร้ายเลยอยู่อยู่บ่ มีแต่อาจารย์ใหญ่มานั่งอยู่นี่ครับ ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ครับแอด15 โลครับ ไม่ได้หยุด ไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุด อาจารย์ใหญ่มันยังอยู่นี่ครับพวกนั้นกำลังตั้งวงหมดเลยเดี๋ยวป่าพาดยางไปบ้างเนี่ย ป่าขอบคุณอ้ายหลายหลาย ฝากร้านลูกชิ้นนะครับนี่ แซ่บลูกร้านลูกชิ้นอยู่ที่แลนด์มาร์กนะฮะ ป้าเฮาเบิ่งย่างเลยเบิ่งพวกมันดู พากันบักไดแน่นี่นั่งอยู่เนี่ยมันได้หยังกินเลย
ไก่มา
ฮะ
ไก่มาทางไหน
อะไรกัน
ครับ
ต้มไก่วะ
ย่างครับผม
มึงเอาร้อยเอาไก่ตีกูวะไปต้ม
มันลอยไก่
บักนี่แหละครับบักนี่แหละครับน้ำทับมูนี่ เลือกก็เลือกบ่เลือกก็แล้วว่าซั่น กลัวตัวกลัวตัว <laughs> มวนคักทีมงาน ประธาน บักยันก็อยู่หันมันเลย ฮะ
อยู่เหมือนครับ
อยู่หมดเลย
นายครบทีมครับผม
อยู่ครบทีมเนาะ ครับสำหรับท่านใดเขามารับชมคลิปแล้วครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องไส้ฝาแฝดนะครับเพชรอาจจะเป็นเพชรเม็ดหนึ่งที่ออกมาเจอจรัสให้พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาได้ม่วนได้ซื่นกันก็ได้ครับฝาแฝดคู่นี้นะครับมันมีความน่ารักเบิ่งทรงแล้วหูจักความอยู่ครับใส่ได้อยู่ครับ กลมกับแบน <laughs> แค่ซื้อกับกินขาดละเดี๋ยวผมพาไปรู้จักกับเป๊กกับกั๊กนะครับ รู้จักกลมกับแบนแล้วนะฮะ พากันเห็นอย่างอีก ห่วยอาจารย์ปูกับยูนี่ตัวนี่ ครับ สวัสดีครับ หนึ่งเบาหลายครับทักทายหน่อยหนึ่งเบาหลาย
สวัสดีครับหนึ่งเบาดูครับ
หนึ่งเบาดู
ครับผม
ม่อน WY
อึบไก่ครับวันนี้อึบไก่ครับ
ยันสายันอาจารย์ปุ๊ครับ
สายันบรรลุ
สายันบรรลุ พ่อเจ้าทิวนะครับ ได้ยังกินเนี่ยเลย
อึบไก่ครับผม
โอ้
ไก่ครับเหมือนเดิมครับ
ถือกล่องนี้
ผมงามๆเลย
ไปฟาร์มข่อยบ่นี่
จับจังสิจับจังสิ
บัวครับ
ถอยมา
ไปลอยมาหันลูกพี่พวกหุ่นจักรครับ
เอากล่องได้มึงกลมแบน ได้เมนูยังนี่ อึบบ่ สาธิตไม่ใช่ละสาธิต ฮะ
ใกล้จอนี่ป่ะครับเนี่ย
ว่าสิว่าอยู่ครับแต่ว่าบ่กล้าว่าครับ
ใกล้กูถือลูกปืนหมดแล้ว นี่แหละครับบรรยากาศครับ ฝากพี่น้องทางร้อยเอ็ดเป็นกำลังใจให้กรมก็แบนได้ด้วยครับเด้อ ครับพี่น้องทาง FC จอห์นนี่ทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับผ่านมาครับแน่มาแล้วของแท้เขา ของแท้เขา
อันนี้ยังก็เมกับรักอันนี้เขาเอื่นลังได้เลย
มาเป็นลังเลยอะ ว่าต้องกลมแน่เลย อันนี้ลังเลยครับเสือแดงนี่ลังเลย
เพื่อนลมลูกเลย กลายเป็นสองเมตรลบ
ผมถามว่านี่ใกล้ใกล้จอนี่ป่ะครับเนี่ย อุ้ย
สวยอีหลีสาธิตสวยอีหลี ครับบรรยากาศวันหยุดของฝ่าครับร้านกาแฟมันนี่หยุดนะครับร้านกาแฟหยุดครับก็เลยให้พนักงานพักผ่อนกันพวกนี้ซุ่มบ่มีเวียกก็เลยไปร้อยไก่ลูกพี่มาอยู่ โอ้ยสวยดีเนาะกูละเงิดเออ
ได้ไหมผมขึ้นรอดน้ำมือเอ็มมี่อยู่
เออ
รอดครับ
รอดอยู่มึงรอดอยู่อ่ะไทยมันหนาวเนี่ย
ปีที่สามไม่เคยเข้ามาเลย
ว่า
เพื่อนสอด
ว่าเอ็มมีมากว่ะ
แจ้ของเสียมันมา เสียที่นี่
มาเฮ็ดงานอยู่นี่สองมืออีนี่ถามกินเขาวแต่สาธิตไปซื้อสมหมูยังถามเอาอยู่เด้
มือได้สิจ้ายเดียวนะ
โอ้ขึ้นเอ็มมีเอามานั่งกินอยู่นี่มาดิโอ้
ยาลงมาทำท่าผสมเต็มมาดิเนาะ มาห้องน้ำต้องพูดสวมเต็มมาว่า
มันสิมาพาถังแล้วนี่
คนยังมากินเรากลมซะแล้ว
พี่เขาก็น่ารักเขาหาเขาน่ารักน่ารักครับแม่ครับหาเขาหาหนักเขาอยาก
รอติดตามเลยครับว่ากลมแบนนี่สิรอดพ้นมือของเอมมี่ได้บ่ครับ เอมมี่มาเฝ้าแล้วเอมมี่มาเฝ้าแล้ว
น่ารักครับผมว่าถ้าอยากกินแรงเล่ากะหาให้ตลอดนะครับผม
หมอมา
น่ารักน่ารักห่วงเป็นอย่างไร
สุดท้ายนี่ครับก็ฝากช่องของกลมแบนจอห์นนี่มิวสิกไปด้วยนะครับเด้อฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกด subscribe ให้น้องไส้ทั้งสองไส้ด้วยนะครับมาร่วมงานกับผมเลยครับณเวลานี้อยู่ไฟมือน้ำไก่ชนนะครับซุ่มมือปราบขันมันมีความสามารถหรือมีกำลังใจดีๆก็คงจะมีโอกาสได้ฟังผลงานเพลงจากน้องมันทั้งสอง นะครับ แต่ว่าแต่กูถ่ายคลิปเนี่ยไป
แต่ว่าอย่าลืมหนึ่งกวางขี้ฝอยนะครับเด้อ
ถึงได้อีก ถึงได้เกือบล้านวิวแล้วตอนนี้ มือเดียวเกือบล้านวิวถึงหนึ่งถึงได้ ว่าจะเมาก็ต้องสวนยางเดียวเลยแทรกยางเดียวอ่ะครับฝากกดติดตามช่อง กลมแบนจอห์นนี่มิวสิกไปด้วยครับเป็นกำลังใจทุกท่านครับฝากพี่น้องทั่วประเทศไทยติดตามทีมงานจอห์นนี่มือปราบแล้วครับฝากหน้าบักนี้นะครับหนึ่งเบาดู
ผมนึกว่าดูครับกวางขี้ฝอยครับกวางขี้ฝอย
โอเคครับลาไปก่อนครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอามาถึงมา เอาบริผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยเอาเครื่องปรุงให้ผู้ใหญ่บ้านพร้อม
ยอดเลย